มาแล้วเพื่อนๆสมาชิก Toyota Vios หนึ่งจุดห้า J Auto สีดำสวยใสทรงสปอร์ต รถบ้านเดิมๆแท้ๆประวัติดีมากๆครับ ปี สองพันสิบสี่ ด้วยนี่ปีใหม่ด้วยนะจ๊ะ กับราคาต้องบอกว่าเฮียเขาตั้งมาเนี่ย เอาเป็นราคาแบ่งปันกันแล้วกัน สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเพื่อนๆ เครดิตดีฟรีดาวน์ติดแบ็คลิสต์ออกเงินนิดหน่อยก็ออกได้ครับ เครดิตทั้งดีทั้งไม่ดี ติดแบ็คลิสต์อย่างไรต้องมาที่นี่ครับ ดูแลจัดให้จัดได้เลย ส่วนซื้อสดพูดคุยราคากันได้ลดได้นิดหน่อยนะจ๊ะ คันนี้บอกแล้วมาเร็วไปเร็วครับ Vios สมรรถนะสุดประหยัด body size ใหญ่นั่งกันได้ทั้งครอบครัว สวยๆ คัดมาให้แล้ว ใครสนใจรถจอดอยู่ลาดพร้าวนะเพื่อนๆ ใครอยู่ใกล้ก็รีบมา ใครอยู่ไกลวิดีโอคอลครับ สนใจจองด่วน จองขั้นต่ำเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเอง นัดหมายการรับรถได้เลย ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า ครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า รถอะไรเนี่ย มันคุ้มค่าจริงๆ น่าใช้สุดๆ รถตลาดแบรนด์ดี อะไหล่เยอะ ขับนิ่มนวล สมรรถนะสุดล้ำ คันนี้ต้องบอกว่าประหยัดน้ำมันสุดๆ เป็นรถครอบครัวที่ดีอีกคันหนึ่งเลย